นางพญานาคี นานมาแล้ว ในดินแดนที่ห่างไกลจากที่พวกเรารู้จัก ปกคลุมไปด้วยป่าลึกและแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกราก มีชนเผ่าหนึ่งที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำ ซึ่งเป็นบ้านของพวกเขามาหลายชั่วอายุคน พวกเขาศรัทธาในเทพเจ้าแห่งธรรมชาติ และสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเขามีความเชื่อในเรื่องของนาค ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังและอิทธิฤทธิ์มหาศาล ในเผ่านี้มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ คำแก้ว เธอเป็นหญิงสาวที่งดงามมีใจเมตตา และเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน คำแก้วชอบเดินเล่นริมแม่น้ำและรู้สึกผูกพันกับสายน้ำและธรรมชาติ วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินเล่นริมฝั่งแม่น้ำ เธอได้พบกับงูใหญ่ตัวหนึ่งที่บาดเจ็บและติดอยู่ในตาข่าย คำแก้วไม่กลัวและรีบเข้าไปช่วยเหลือ งูใหญ่ตัวนั้นเป็นนาคที่จำแลงกายมา เมื่อได้รับการช่วยเหลือจากคำแก้ว นาคตัวนั้นจึงเปิดเผยตัวตนและขอบคุณคำแก้ว ด้วยการมอบของขวัญพิเศษให้ ของขวัญนั้นคือสร้อยคอที่ประดับด้วยอัญมณีที่ส่องประกายงดงาม คำแก้วไม่รู้ว่าสร้อยคอเส้นนี้มีพลังวิเศษซ่อนอยู่ มันทำให้เธอสามารถสื่อสารกับนาคและสิ่งมีชีวิตในน้ำได้ วันเวลาผ่านไปคำแก้วและนาคกลายเป็นเพื่อนกัน พวกเขาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน วันหนึ่ง มีภัยพิบัติใหญ่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน แม่น้ำเริ่มท่วมและน้ำไหลเชี่ยวแรง ชาวบ้านต่างหวาดกลัวว่าจะสูญเสียบ้านเรือน คำแก้วจึงตัดสินใจที่จะใช้พลังของสร้อยคอในการช่วยเหลือ เธออัญเชิญนาคและสิ่งมีชีวิตในน้ำให้ช่วยกันสร้างเขื่อนธรรมชาติ เพื่อป้องกันหมู่บ้านจากน้ำท่วม ด้วยความช่วยเหลือจากนาคและสิ่งมีชีวิตอื่นๆ น้ำเริ่มสงบลงและหมู่บ้านก็ปลอดภัย ชาวบ้านต่างยกย่องคำแก้ว และขอบคุณเธอสำหรับความกล้าหาญและการเสียสละของเธอ แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นั้น นาคที่คำแก้วช่วยไว้ ได้เปิดเผยตัวเองว่า เป็นนาคเจ้าผู้ครองเมืองบาดาล ชื่อว่า เจ้าพญานาคี เขาประทับใจในความดีของคำแก้ว และได้เสนอให้เธอเป็นนางพญาแห่งบาดาล คำแก้ว รับข้อเสนอด้วยความรู้สึกซาบซึ้งและยินดี เธอลงไปยังเมืองบาดาลและได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ จากเหล่านาคทั้งหลาย คำแก้ว ได้เรียนรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของนาค และกลายเป็นผู้นำที่ชาญฉลาดและเมตตา ตำนานนี้สอนให้เรารู้ถึงความสำคัญของความเมตตา ความกล้าหาญและการเสียสละเพื่อส่วนรวม อีกทั้งยังเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติที่ไม่อาจขาดกันได้ และนี่ก็คือตำนานเรื่อง นางพญานาคี ที่ยังคงถูกเล่าขานต่อไป ในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งสายน้ำยังคงไหลรินและเรื่องราวของคำแก้ว ยังคงส่องสว่างในใจของผู้คนตลอดไป พญานาคกับพระธุดงค์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกแห่งหนึ่งมีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ท่านเดินทางปฏิบัติธรรม ไปยังสถานที่ต่างๆ โดยไม่หยุดพัก ท่านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมุ่งมั่น ที่จะบรรลุธรรม ในวันหนึ่งท่านได้เดินทางไปถึงริมฝั่งแม่น้ำใหญ่แห่งหนึ่ง ที่นั่นท่านรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่สงบเงียบ และเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม พระธุดงค์จึงตัดสินใจพักแรมอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำนี้ ท่านใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยการปฏิบัติสมาธิ และเดินจงกรมโดยไม่มีความกังวล ในเรื่องอาหารและที่พัก ในยามค่ำคืน ขณะที่พระธุดงค์กำลังนั่งสมาธิอยู่ ท่านรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่อยู่ใกล้ๆ แต่ท่านก็ไม่ได้รู้สึกกลัว ทันใดนั้นเอง ปรากฏเป็นพญานาคตัวใหญ่โผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำ พระธุดงค์ลืมตาขึ้นมาและเห็นพญานาคที่มีสีเขียวแวววาว ตัวใหญ่มหึมา ท่านก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนและไม่หวาดกลัว พญานาคทักทายพระธุดงค์และบอกว่า ตนเฝ้าดูท่านมาหลายวันแล้ว รู้สึกทึ่งในความตั้งใจและความสงบของท่าน พญานาคเล่าให้ฟังว่า ตนเองเคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่เนื่องจากการกระทำในอดีตทำให้ต้องกลายเป็นพญานาคและอยู่ในโลกแห่งนี้ พญานาคถามพระธุดงค์ว่า ข้าพเจ้าจะสามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้หรือไม่ พระธุดงค์ยิ้มและตอบว่า การกลับมาเป็นมนุษย์นั้นขึ้นอยู่กับกรรมที่เจ้าทำ หากเจ้าปฏิบัติธรรมและทำความดี ในชีวิตนี้เจ้าจะสามารถปลดปล่อยตนเองจากบ่วงกรรม และกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในภพต่อไปได้ พญานาคฟังแล้วก็รู้สึกมีกำลังใจ พระธุดงค์จึงสอนวิธีการปฏิบัติสมาธิ และการทำความดีให้พญานาคและบอกว่า หากปฏิบัติตามนี้ไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งเจ้าจะบรรลุธรรมและหลุดพ้นจากสภาพที่เป็นอยู่ พญานาคขอบคุณพระธุดงค์และตั้งใจจะปฏิบัติตามคำแนะนำของท่าน จากนั้นก็หายตัวกลับลงไปในแม่น้ำ เวลาผ่านไป พระธุดงค์ก็ยังคงอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำนี้ต่อไป ท่านได้เห็นพญานาคมาปรากฏตัวเป็นครั้งคราว และสังเกตเห็นว่าพญานาคมีความสงบและสุขุมมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้าย หลังจากเวลาผ่านไปหลายปี พญานาคก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันได้กลายเป็นมนุษย์หนุ่มรูปงาม ซึ่งเป็นผลจากการปฏิบัติธรรมและทำความดีมาตลอด พญานาคในร่างมนุษย์หนุ่มนั้น ได้ขอบคุณพระธุดงค์และกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมแล้ว ข้าพเจ้าขอกราบขอบคุณท่านผู้เป็นอาจารย์ พระธุดงค์ยิ้มและตอบว่า จงทำความดีต่อไปและช่วยเหลือผู้อื่นในเส้นทางธรรมนี้ด้วย หลังจากนั้น พญานาคในร่างมนุษย์ก็ออกเดินทางไปเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในขณะที่พระธุดงค์ก็ยังคงปฏิบัติธรรมและเดินทางไปในที่ต่างๆอย่างสงบสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ถึงความสำคัญของการทำความดีและปฏิบัติธรรม แม้ว่าในบางครั้งเราอาจจะต้องเผชิญกับผลกรรมที่ไม่ดี แต่หากเรามีความตั้งใจและมุ่งมั่น เราก็สามารถหลุดพ้นจากบ่วงกรรมและประสบความสุขในที่สุดได้ พญานาคแปลงร่าง นานมาแล้ว ในป่าลึกแถบลุ่มแม่น้ำโขง มีพญานาคชื่อว่าพญาสุวรรณนาค ซึ่งเป็นพญานาคที่ทรงพลังและมีจิตใจดี พญาสุวรรณนาคมักจะคอยปกป้องรักษาพื้นที่บริเวณนั้น ให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง วันหนึ่ง ขณะที่พญาสุวรรณนาคกำลังสำรวจรอบๆแม่น้ำโขง ก็พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง นั่งร้องไห้อยู่ริมฝั่ง เธอชื่อว่า อรอิน เป็นหญิงสาวจากหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำ เธอเศร้าใจเพราะเธอรู้ว่าตนเองจะต้องแต่งงานกับชายที่ตนเองไม่ได้รัก พญาสุวรรณนาครู้สึกสงสารอรอินมาก จึงแปลงร่างเป็นชายหนุ่มรูปงามและเดินเข้าไปปลอบโยนเธอ อรอินรู้สึกประหลาดใจที่ได้พบกับชายหนุ่ม ที่มีท่าทางอ่อนโยนและเข้าใจเธอเป็นอย่างดี ทั้งสองได้พูดคุยและใช้เวลาร่วมกันในวันนั้น หลังจากวันนั้นพญาสุวรรณนาคในร่างมนุษย์ก็ได้พบกับอรอินบ่อยๆ และทั้งสองเริ่มรู้สึกผูกพันกันมากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งอรอินถามชายหนุ่มว่า ท่านเป็นใครกันแน่ ทำไมข้ารู้สึกว่าท่านไม่เหมือนคนทั่วไป พญาสุวรรณนาคตัดสินใจบอกความจริงกับอรอินว่า ข้าเป็นพญานาคที่แปลงร่างมาเพื่อช่วยเจ้า ข้าหลงรักเจ้าและอยากจะปกป้องเจ้า แต่ข้าไม่สามารถอยู่ในร่างมนุษย์ได้นานนัก อรอินรู้สึกตกใจและไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไร แต่เธอก็รู้สึกถึงความจริงใจของพญาสุวรรณนาค เธอขอเวลาคิดและกลับไปที่หมู่บ้าน ในระหว่างนั้น ชายที่อรอินถูกบังคับให้แต่งงานด้วย เริ่มสงสัยว่าเธอไปพบใคร เขาจึงสั่งให้ลูกน้องตามสืบและพบว่าเธอได้พบกับชายหนุ่มที่แปลงกายจากพญานาค เมื่อเขารู้ความจริง ก็วางแผนที่จะจับพญาสุวรรณนาค เพื่อนำมาเป็นเครื่องบูชา เขาจัดเตรียมอาวุธและคนมากมาย ไปดักจับพญาสุวรรณนาค แต่พญาสุวรรณนาครู้เรื่องนี้ล่วงหน้า จากสัตว์ในป่าจึงรีบไปบอกอรอินและขอให้เธอหนีไปกับเขา อรอินเห็นถึงความรักที่แท้จริงของพญาสุวรรณนาค จึงตัดสินใจหนีตามไป ทั้งสองเดินทางผ่านป่าใหญ่และแม่น้ำลึก จนมาถึงที่ปลอดภัย พญาสุวรรณนาคได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ในรูปพญานาคทองคำ อรอินยินดีรับความรักจากเขาและพร้อมจะอยู่ด้วยกันตลอดไป พญาสุวรรณนาคจึงสร้างปราสาทใต้น้ำที่สวยงามเพื่อให้อรอินอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และทั้งสองก็ครองรักกันอย่างยั่งยืน พญานาคและพระฤาษี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกแห่งหนึ่งมีพญานาค ชื่อว่า นาคิน อาศัยอยู่ในบึงน้ำที่เงียบสงบ นาคิน เป็นพญานาคที่มีพลังอำนาจและมีจิตใจเมตตากรุณา เขามักจะช่วยเหลือสัตว์ต่างๆที่มาขอน้ำในบึงแห่งนี้เสมอ วันหนึ่งพระฤาษีผู้ทรงปัญญา ได้เดินทางมาถึงบริเวณบึงน้ำของนาคิน พระฤาษีตั้งใจมาบำเพ็ญเพียรและปฏิบัติธรรมที่นี่ นาคินเมื่อเห็นพระฤาษีมาก็รู้สึกยินดี และรู้ว่าพระฤาษีเป็นผู้ทรงศีลที่แท้จริง เขาจึงโผล่ขึ้นมาจากน้ำเพื่อทักทาย สวัสดีท่านพระฤาษี ข้าเป็นพญานาคนาคิน ยินดีต้อนรับท่านสู่บึงแห่งนี้ นาคินกล่าวด้วยความเคารพ พระฤาษียิ้มและตอบว่า สวัสดีท่านพญานาค ข้ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาพบเจ้า ข้าตั้งใจจะมาปฏิบัติธรรมที่นี่สักระยะหนึ่ง หวังว่าเจ้าจะไม่รังเกียจ นาคินหัวเราะเบาๆ ไม่เลยท่านพระฤาษี ข้ายินดีต้อนรับท่านอย่างยิ่ง ข้าจะคอยดูแลท่านในทุกเรื่องที่ข้าสามารถช่วยได้ ตั้งแต่นั้นมาพระฤาษีก็ได้บำเพ็ญเพียร อยู่ที่บึงน้ำของนาคิน นาคินเองก็คอยดูแลพระฤาษีด้วยความเคารพ ทั้งนำผลไม้มาให้และคอยป้องกันสัตว์ร้าย ไม่ให้เข้ามารบกวนพระฤาษี วันหนึ่ง พระฤาษีสังเกตเห็นว่า นาคินดูเศร้าหมองจึงถามด้วยความห่วงใย ท่านพญานาค ข้าเห็นท่านไม่ร่าเริงเหมือนเคย มีสิ่งใดรบกวนจิตใจท่านหรือไม่ นาคินถอนหายใจ และตอบว่า ข้ามีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของบึงน้ำนี้ ข้ากลัวว่าเมื่อข้าหมดอายุไข จะไม่มีใครคอยดูแลรักษาบึงและป่ารอบข้างนี้ พระฤาษีคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วกล่าวว่า ไม่ต้องกังวลไปท่านพญานาค ข้าจะช่วยท่านดูแลบึงน้ำนี้หลังจากที่ท่านจากไป ข้าจะสอนคนรุ่นหลังให้เห็นคุณค่าและรักธรรมชาติ พวกเขาจะมาช่วยดูแลรักษาที่นี่เอง คำพูดของพระฤาษีทำให้นาคิน รู้สึกสบายใจและขอบคุณพระฤาษีอย่างล้นพ้น ตั้งแต่นั้นมาพระฤาษีก็ได้สอนให้ชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงมาร่วมกันดูแลบึงน้ำและป่าแห่งนี้ ชาวบ้านก็ยินดีที่จะช่วยเหลือและเคารพธรรมชาติ เมื่อเวลาผ่านไป นาคินก็จากไปตามธรรมชาติ แต่ความห่วงใยของเขาได้กลายเป็นมรดกให้กับชาวบ้าน พวกเขาได้ช่วยกันดูแลบึงน้ำและป่าแห่งนี้ให้สวยงาม และอุดมสมบูรณ์ตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ถึงความสำคัญของการดูแลรักษาธรรมชาติ และการทำงานร่วมกัน เพื่อสร้างสังคมที่ดีขึ้นแม้ว่าเราจะจากไป แต่ความดีที่เราทำไว้จะยังคงอยู่และส่งต่อไปยังคนรุ่นหลัง นิทานเรื่อง นาคเศร้า เป็นเรื่องราวที่มีทั้งความเศร้าและความสวยงามของความรักที่บริสุทธิ์ระหว่างมนุษย์กับนาค ในอดีตกาล เมื่อโลกมนุษย์และโลกของนาคยังคงใกล้ชิดกันมาก มีนาคตนหนึ่งชื่อว่า พญานาคราช อาศัยอยู่ในเมืองบาดาล เขามีความสามารถในการแปลงกายเป็นมนุษย์ และมักขึ้นมาเยือนโลกมนุษย์ เพื่อชมความงามของธรรมชาติ วันหนึ่ง พญานาคราช ขึ้นมาเยือนโลกมนุษย์และได้พบกับหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งชื่อว่า อัญญา ซึ่งกำลังเก็บดอกไม้อยู่ริมแม่น้ำ ความงามและความอ่อนโยนของอัญญา ทำให้พญานาคราชหลงรักเธอ ตั้งแต่แรกเห็น เขาแปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามและเข้าไปทำความรู้จักกับเธอ พญานาคราชและอัญญาเริ่มพบกันบ่อยขึ้น และความรักของทั้งคู่ก็เบ่งบาน แต่ความรักนี้ต้องเป็นความลับเพราะความแตกต่างระหว่างเผ่าพันธุ์ ทั้งสองสัญญาว่าจะรักและซื่อสัตย์ต่อกันเสมอแม้ว่าจะต้องแยกจากกัน เมื่อพญานาคราชต้องกลับไปยังเมืองบาดาล วันเวลาผ่านไป ความรักของทั้งคู่ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ความลับของพญานาคราชถูกเปิดเผย ชาวบ้านรู้ว่าอัญญารักกับนาค ทุกคนต่างหวาดกลัวและไม่ยอมรับความสัมพันธ์นี้ พวกเขาวางแผนที่จะจับอัญญาและขับไล่พญานาคราช เมื่อพญานาคราชทราบเรื่องเขาเศร้าใจมากและตัดสินใจที่จะไม่พบอัญญาอีก เพื่อปกป้องเธอจากอันตรายที่อาจเกิดขึ้น แต่ก่อนจากกันเขาได้มอบเกล็ดนาควิเศษให้กับอัญญา เพื่อใช้ปกป้องตัวเธอเองและสัญญาว่า เขาจะรอวันที่พวกเขาจะได้พบกันอีกครั้ง อัญญาเองก็เศร้าใจไม่แพ้กัน แต่เธอก็เข้าใจถึงความจำเป็นของการจากลา เธอเก็บเกล็ดนาคนั้นไว้เป็นเครื่องเตือนใจ ถึงความรักที่ไม่มีวันจางหาย นิทานเรื่องนี้ สอนให้เรารู้ถึงพลังของความรักที่แท้จริง แม้ว่าโลกภายนอกจะพยายามขัดขวาง แต่ความรักที่บริสุทธิ์และซื่อสัตย์จะยังคงอยู่ในใจของคนสองคนเสมอ